สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับอุ้ม Channel นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นเจ้าตัวปืนลูกซองทั้งเกมครับหลังจากมีน้องคนนึงเนี่ยขอมานะครับพี่อุ้มเมอร์ครับเล่นปืนลูกซองใน rank ทั้งเกมให้ผมดูได้ไหมวันนี้เนี่ยผมก็จะจัดไปนะซึ่งปืนที่ผมจะหยิบมาเล่นก็คือเจ้าตัวซองยาว Lv.8 นะครับผมอัพ3นะครับผมทั้งเกมนะครับมาดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับผมค่าสถานะปืนอัตราการยิงบวก2จกบวก1ลดความเร็วขึ้นที่ลง1นะครับผมทุกคนถ้าเราพร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันโลดนะครับผมเพราะว่าวันนี้เนี่ยจะไม่ได้กดทีมนะครับกดโซโล่นะถ้ากดทีมเดี๋ยวโดนตืบไงทุกคนปะ เอานะครับผมได้เวลาไปเล่นเจ้าตัวซองยาวทั้งเกมนะซองยาวเลเวล3นะครับแมงป่องนะเดี๋ยววันนี้มาจัดให้ดีกว่าซองยาวทั้งเกมไปเลยนะครับพอดีแบบมีน้องขอไงพี่อุ้มเล่นซองยาวแบบใน
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
rank ให้ดูหน่อยครับมา เอาทั้งเกมไปเลยน้องวันนี้ก็มาโซโล่นะครับ ต้องโซโล่อยู่แล้วถ้ากดทีมาตายได้แน่นะครับโดนด่านะ คนบ้าอะไรถือซองชาร์จเอ้ยไม่ใช่คนบ้าอะไรถือซองยาวสองกระบอก ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องเป็นคนดีสี่ตำบลนึกว่าปืนแดงเนี่ยมองเผินๆนึกว่าปืนแดงเนี่ยไอ้ตรงโล่งๆน่ะ เกือบไปละเกือบวิ่งไปเก็บละ ผมต้องลงตรงนี้นะเพื่อหาแบบซองยาวนะครับผมทุกคน เดี๋ยวเล่นปืนอื่นไว้ก่อนแล้วกัน ว่าตอนนี้ซองยาวยังไม่โผล่มา ข้างหน้ามีตัว แตกหนึ่งมาดิ สกาผมก็ติด top มาเนี่ยทุกคน มีรูปขึ้นด้วยอ่ะโคตรเท่อะเห็นปะรูปติด top เอ้ยมีตัวเปิด โดนมาหน้าเลยเหรอวะเอาเกิน น่าจะเป็นปืนที่ติด top นะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนนะ ใครรู้ช่วยบอกทีนะครับไอ้ที่แบบว่ามันขึ้นตรงรูปปืนเนี่ยมันคืออะไรไม่ใช่รูปปืนดิรูปตรงปุ่มยิงปืนนะฮะมันคืออะไรนะฮะลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะสำหรับใครที่รู้นะครับผมจะได้แบบช่วยกันหาคำตอบนะฮะมันใช่ top ระดับประเทศหรือเปล่าหรือว่าเป็น top ระดับตำบลอบตอะไรแบบนี้เพราะว่าผมก็ไม่ได้ติด top ระดับประเทศไง น่าจะ top ระดับตำบลป่าวะเฮ้ยภาพหายอีกแล้วเกมโอ้โห งานหยาบละเกมภาพหายแบบนี้ ทำไงดีอ่ะ อ๋อนี่ไงด้านหน้าเจอละ แตกหนึ่งไปดิเพื่อน จะห้ากับพี่อ่ะมันยังอีกนานเจอแล้วซองยาวหนึ่งกระบอกเว้ย มาแล้วหนึ่งกระบอก จังหวะนี้ภารกิจเรา ซองยาวสองกระบอกปะเฮ้ยสองกระบอกมาแล้ว ภารกิจ complete ว่ะ สำเร็จนะแบบนี้บอกเลยซองยาวสองกระบอกแล้วครับผมไปเดี๋ยวเราไปแลกในตู้ก่อน คือสังเกตนะถ้าเป็นซองยาวแบบอัพเวลเนี่ยมันจะแบบไม่มีรูปปืนขึ้นนะครับถ้าเป็นไม่อัพเวลเนี่ยมีเว้ยทุกคนแปลกไหม อย่างแปลกอ่ะแปลกเกินไป มาเดี๋ยวผมแลกนี้ก่อนชิปก่อน น่าจะได้แบบว่าใช้อัพก่อเยอะนะในเกมนี้นะฮะ เฮ้ยซื้อของผิดเดี๋ยวเก็บให้หน่อยดิ ไปครับผม เดี๋ยวเราไปเข้าวงกันก่อนดีกว่าได้เวลาโชว์ซองยาวเอ้ยซองยาวอะซานเขามีแต่ซองยาวพูดไม่ท่องเท่าไหร่ทุกคนโทษทีเฮ้ยผมใช้เหรียญหมดเลยเหรอวะเนี่ย เหลือจะเชื่อใช้เหรียญหมดเลย ยังดีนะที่เหลือเหรียญมา เดี๋ยวกินเห็ดก่อนครับผม ต้องขี่รถเข้าวงแล้วมั้งเนี่ยไม่งั้นไปไม่ทัน ไป ของแต่งซองครบยังครบแล้วแต่ไม่มีด้ามท้ายซองว่ะ อยากได้ด้ามท้ายซองมากเลยอ่ะ มันจะได้แบบว่ายิงแม่นๆนะครับชักแม็กไวๆ ตอนนี้คนเหลือ16คนเว้ย น่าจะชิวๆสบายนะครับ ตอนแรกก็อยากจะกดทีม4แหละแต่ผมคิดว่าอาจจะโดนเพื่อนว่านะ มีตัวว่ะ ด้านหน้าผม ทีม4เลยนะเว้ย กำลังไปเพื่อนรอเราก่อนดิ โอ้ด้านบนก็มีตัวขี่รถมาว่ะ
Triple kill.
2 คิว
Quadra kill.
แตกหมดมาดิ
Dominating.
เจอผมไปดิซองยาว2กระบอกเคยเห็นเปล่า ซองยาวใส่เก็บเสียงได้เปล่าวะ ขอจอก่อน ฟาดฟัน คาตานะ โอ้โหไม่มีใครมีกระสุนซองเลย อะไรวะเนี่ยทำไมภาพมันหาย เดี๋ยวเกม ไม่ทำไมภาพหายวะเนี่ยเดี๋ยว ใจเย็นดิเฮ้ย เกมจะทำแบบนี้กับผมไม่ได้นะเว้ย เดี๋ยวไปแลกปืนลูกซองครับ มีตัววะนะ เสียวจังเลยเสียวมีตัว ไปชิปมา ลูกซองเกิดแค่นั้นแหละ คลังแสงไม่ต้องละไม่น่าจะต้องการของในคลังแสงนะต้องการเข้าวงแล้วตอนนี้ ปืนไกลไม่มีเฮ้ยเขาดูเราสองคนเลยว่ะรอคลิปเลยครับน้องชาย ถ้าได้ดูช่องอูเมอร์นะ ถ้าไม่ได้ดูคือจบอ่ะ ผมว่าเราเข้าฝั่งโรงงานดีกว่าวะ เอาชัวร์ดีกว่านะครับถ้าไปแบบฝั่งอื่นอาจจะตุยได้เว้ย โรงงานน่าจะมีสิทธิ์รอดสุดละเพราะว่าใกล้วง ฮะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นมองไม่เห็น map มืด What เกม ใจเย็นใจเย็นครับ Free Fire อย่าเพิ่งเล่นผม โอ้วงบีบหอนาฬิกาเลยเหรอวะ เดี๋ยวเกมนี้ภารกิจเราต้องสำเร็จนะครับ โหเมื่อกี้แบบเกือบได้4 คิวนะเอาจริงนะ ถ้าตัวบนรถเขาไม่ใส่มิชามาก็คือเสร็จผมนะ เสียดายที่เขาใส่มิชามา ไม่ใส่มาก็คือเสร็จผมแล้วอะ นิดเดียวจริงๆด้านบนไม่มี โอเคสวยงาม กระสุนซอง60นัดน่าจะพอนะฮะ ได้หลายเซตอยู่ มี RPG ด้วยเกมนี้เอา RPG มาจ่อยวอลนะครับอุ้ยซุปเปอร์ยา ห้ามพลาดนะเนี่ยของดี ของดีของแรไม่มีตัวขี่รถว่ะ มันจะเข้าหลังเราครับ แปลงวะ กระโดดมาดิ เรียบร้อย ไม่มีใครเล่นลูกซองจริงเกมนี้ ปืนไกลหมดเลยว่ะ อะไรวะ เฮ้ยผมมีโดนผมมีโดน ด้านในมีตัวอ่อนนะเอาชัวร์ก่อนดีกว่ามา ไปครับตอนนี้6 คิวละ ใครเข้ามาคือตุยผมมาตอนนี้ วาง วางอุ้ยเกือบโดนกระดาษระเบิดใครก็ไม่รู้ อยากเช็คหอนาฬิกาว่ะไม่มีตรงโล่งด้วย6 คิวครับเดี๋ยวรอวงบีบก่อนค่อยไป โอเควงอยู่กับเราโล่งโจ้งเลยบันนี้ วงอยู่กับเราแบบโล่งๆเลยทุกคนงานนี้แหละงานหยาบจริงผมบอกเลย ต้องรอเรื่อยๆอ่ะผมว่า เฮ้ยมีตัวขี่รถมาแล้ว จะทีมผมหรือเปล่าไม่รู้ถ้าทีมก็คือเสร็จผมอะ เหมือนจะจอดรถแล้วนะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะ ลองออกไปสอดแนมดิ ตรงนี้หรอ ถังขยะเปล่าวะ ไม่ใช่ เกือบตาย เอาดี เกือบตายเอาดีทุกคน กี่ตัววะเนี่ยเอาวงอยู่กับผม สวยงามแบบนี้ รอเล่นอย่างเดียวดิเดี๋ยวดันไปเล่นตรงหินก่อนทุกคนเพื่อความชัวร์ มาเว้ยที่หนึ่งเว้ย เมื่อกี้ไม่เอาคิวนะครับผม ตั้งใจเล่นจัด เดี๋ยวเจาะอันนี้ก่อน ไม่โดนต้องพัก เบรกก่อน โอเคปิดได้วอดูฝั่งนี้กันครับฝั่งเดียวคือจบ เดี๋ยวถ้าดูหลายฝั่งไม่ได้ยังไงเขาก็ตีเราอยู่แล้วเว้ยโดนสองทางแน่ๆวะเลือกเคลียร์ฝั่งไหนก่อนทุกคน โอ้โหไอวอลเหมือนกันด้วย โอ้ต้องเล่นแล้วอ่ะ เฮ้ยมันดาวมันดาว
Rampage.
สวย ที่หนึ่งอยู่แค่ใกล้ๆเว้ยเอาดิ เอาดิ เอาดิวะ ขอระเบิดก่อนแล้วกันมา ระเบิดเซตระยะใกล้ก่อน ลูกสุดท้ายเพื่อหวังผล เฮ้ยขอไม่ดันว่ะ โอเคทานพอดีเกือบไป ว่าชนะว่ะทุกคน เป็นไงงงเลยเมื่อกี้ลูกซองสองกระบอก งง เจอไปครับเข้าหัว เรียบร้อยเกมนี้กี่คิววะ ดูก่อนนะครับบวกมา22แต้ม8คิวนะครับผมมาสองบูย่ามาแล้วไงอย่างเอาอย่างตึงไงทุกคนเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับซองยาว top ระดับจังหวัดนะครับผมไปแล้วนะครับเลเวล3นะครับที่เราเล่นทั้งเกมนะครับเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่านะครับคลิปหน้าอยากให้อุ้มเมอร์ทำคลิปอะไรแบบเล่นปืนอะไรทั้งเกมก็ลองคอมเมนต์บอกกันมานะครับเดี๋ยวผมจะทำให้นะคลิปนี้ก็บอกเลยว่าได้ที่1 Booyah แบบที่1นะครับเต็มที่ตบมือเลย very good แหละทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับฝากการกดไลค์กดติดตามให้กับอุ้มเมอร์ด้วยนะครับผมบ๊ายบาย